มันจะไปอีกมันคักเพราะหักมามันรับประกันได้เนี่ย
อันนี้คือน้องโอกับน้องออยนะคะ เพื่อนเรา
ยังนี่
อันนี้คือเลมอนกับออลลี่ค่ะ
ออลี่ค่ะ
เพื่อนเรา
ยอ
ที่ร
อันันี้คือที่รักของเขาเองว่าแล้วนะ
ก ที่รักที่รัก
ยังจะสิ
ตื่นเถิด
อุ้ย
อ๋อกล้องคือหันไปทางหุ่นเอาว่าหันไปทางหุ่นเนาะ
ที่รักเราไม่ปลื้ม
ฮัลโหล
อันนี้คือ
บดี อันนี้ก็ออลลี่ อันนี้ก็เลมอน
อันนี้ก็เลมอน
อันมันนี้ก็ไม่มีอย่างมากมาย อันเขากับมากินเนื้อย่างกันนะคะเนาะ
อันนี้เขาก็เป็นดูโอกันมาโดนและจ้ะ
อาจารย์
เฮ้ย เอารถไฟบุกดิไม่ต้องอายค่ะน้อง
รับได้ค่ะ ด้านพอ
เอาทางนั้นก็ได้ค่ะอันอันอันนี้น้องออย
อันนี้น้อง
อันนี้พี่โอ
โอลิเวอร์เหรอ
โอด้วยกันด้วยค่ะโอ
ขอบใจด้วยค่ะ
ออด้วยกัน
อันนี้โอลี่หาว่าเห็น อันนี้ก็ออยลี่ก็หาว่าเห็น ออยลี่หาเลมอนนี่เห็นผู้เดียวค่ะ
มาค่ะ
จ้า เขาเป็นนางเอกค่ะ
เมาพากันเมา
เขาปราบกันตัวดี
อันนี้อย่างนี้ให้กินอย่างนี้
อันนี้เนี่ยย่าง
วิลโล
อันนี้ว่าถามเข้ามาพากันเมาติบ่เบิ่งหนาเพิ่นเลยค่ะบ่เบิ่งค่ะทางนั้นนะคะ นั่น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 
อะไรถืออะไรถือเราบู
กินลายก็โมพอก
ยังก็
อะไรถืออะไรถือเราบู
บ่อยากหัวแม่หรือเปล่าแม่
ที่รัก อร่อยมากค่ะ
จบค่ะจบ
เอ้ยไทยขี่ไทยขี่ไทยขี่เอา
อะไรขี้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 
อีเขาจะออกไปแล้วเหลืออยู่อันนึง
ขี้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  อันนี้ก็คือขี้ล้วนๆค่ะ
เสียงดัง
เอาไปทางอื่นเถอะจ้ะอัน
ทายทายคือรอม
กินเข้าไป งัดเข้าไปในปากเลย
อันไฟอันคือว่าไฟมันบ่บ่แห้ง
โอ้ใครทำยังไงนี่
ใครเฮาอยู่นี่ใครเฮาใครเฮา
ของใครเนี่ย
ไก่
ไข่เฮาอ่ะไข่เฮา
ใครเฮาค่ะ อ่ะเอาไปเลย
เอาทำนอกไม้ไข่ทำมีใบเดียว
ให้ไข่ค่ะ ให้ไข่
ลองสูง
เปิดให้แน่
อุ้ยไฟห้อนนี่เนี่ย
เอาก็เปิดแล้วงัดเราได้ล่ะ
ไม่เสียวอย่างไม่เสียวไป กินเค้กว่ะทุกคน
ยังเกาะเค้ก
เค้ก
อุ้ยว่าแสดงว่าเมื่อกี้มันเกิดข้าเจ้า
เว่าเรื่องขี่เฉยปะ
เว้ยเอา
เฮ้ย ระวังนำไปนำมาสุ่มพังเด้อ
ออลลี่ ออลลี่ หัวในหนาเกลียดมากเลย
เบิ่งอันอันที่นี่ขวาเบิ่งนึงนี่ดู
เฮ้ยไผใส่เอ่ยซื้อบอกว่าอย่าเอ่ยซื้อเอ่ยซื้อเขาเจ้าก็สิเล่นสิรัวผู้ใดเป็นคนไทย
แอบแอบแอบขึ้นเอากล้องออกกล้องออก
มอเราหน้าไม่สวยอ่ะถ่ายแล้วไม่
ตายแล้วอ่ะ
แอบใส่อีกตั้งหาก
อุ้ยเจ็บปวดไม่เรียกว่า
มันคืออะไร
อุ้ยเราไม่ถ่ายอ่ะ จังหวะคุณแม่
เสียงหัวนี่ก็พอใจแห้งๆนะคะเด้อ
เอาหยัง พี่มีออดี้ช่วยนะ
เอามานี่สีไทยให้ค่ะ อันเพราะว่าสิสวีทวิดวิวกัน
บอ เอาสวีกันในที่